โรงเรียนเทศบาล สี่ อมร สะเพียรชัยอุทิศ ตั้งอยู่ที่ชุมชนหนองบ่อ ถนนหฤทัย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองชัยภูมิ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ แปด หนึ่ง สอง สอง เก้า เจ็ด เว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท สะเพียรชัย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ฝ่ายบริหาร นายอาทิตย์ สาธา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สอง คน นายธาตรี มุ่งคู่กลาง และนายพิชาติ ชนะหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูประจำการ สามสิบเจ็ด คน ครูลูกจ้าง สี่ คน ครูจ้างตามภารกิจ หนึ่ง คน ครูลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ฝ่ายสนับสนุนการสอน สอง คน แม่ครัว สอง คน และนักการ สาม คน วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ปลูกฝังคุณธรรม นำวิชาการก้าวทันเทคโนโลยี กีฬาเด่น มีความพอเพียง เรียนรู้ตลอดชีวิต อัตลักษณ์ของนักเรียน ยิ้มง่าย ไว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน กิจกรรมดีมีความสุข สีประจำโรงเรียนสีฟ้าแดง อาคารเรียนและอาคารสนับสนุน หนึ่ง อาคารเรียนราชพฤกษ์ ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม สอง อาคารเรียนเฟื่องฟ้า ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ สาม สาม อาคารเรียนแผ่บารมี ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่ หก สี่ อาคารเรียนนนทรี ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง มัธยมศึกษาปีที่ สาม ห้า อาคารมวลพฤกษา โรงยิมอเนกประสงค์ และ หก อาคารเรียนแคนา เป็นอาคารห้องสนับสนุนการเรียนการสอนและห้องปฏิบัติการต่างๆ